คุ้มค่าเหมือนได้ขับรถใหม่ MINI Cooper S Hatch คันนี้ไมล์หลักพันเท่านั้นเองค่ะ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Europa Premium Selection พบกับ RR Review ที่นี่ที่เดิม Europa Motor Premium Selection ราชพฤกษ์ค่ะ ที่นี่คือศูนย์รวมรถ BMW และรถ Mini Premium Use ค่ะ ใหญ่ที่สุดในย่านฝั่งธน ตอนนี้เรามีรถในสต็อกให้คุณได้เลือกถึง 60 คันเลยค่ะ มินิตอนนี้นะคะก็มีให้เลือกประมาณ 15 คันเลยนะคะ ถ้าชอบรุ่นไหนก็สอบถามรายละเอียดกันมาก่อนได้เลยค่ะ วันนี้มาแนะนำคันนี้เลย โอ้ยน่าสนใจมาก ใครที่ชอบรถมินิที่เป็นรถไซส์เล็กๆขับสนุกคล่องตัว และเป็นแบบเล็กพริกขี้หนูค่ะ เครื่องยนต์แรงๆ 190 กว่าแรงม้า ที่มาพร้อมกับเลขไมล์หลักพันนะคะ บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยถูกใจแน่นอนค่ะ นี่คือรถ MINI Cooper S Hatch 3 Door ค่ะ รถคันนี้ปี 2022 มาพร้อมกับไมล์น้อยวิ่งมาเพียงแค่ประมาณ 9,000 กว่าโลเท่านั้นเองค่ะ รถคันนี้ยังมี MSI และ Warranty เหลืออยู่ด้วยค่ะ MSI คุ้มครอง 3 ปี หรือที่ระยะทาง 60,000 โลค่ะ Warranty ไม่จำกัดระยะทางสิ้นสุดปี 2026 ค่ะ มาในราคาสุดพิเศษเลยค่ะ ราคาเพียง 2,150,000 บาทค่ะ และแน่นอนสำหรับลูกค้า Europa Motor นะคะ เรามีส่วนลดให้เลยทันที 100,000 บาทค่ะ มินิคันนี้นะคะ ราคาเหลือเพียง 2,050,000 บาทเท่านั้นค่ะ รถสวยปีใหม่ไมล์น้อยขับสนุกคล่องตัวเครื่องแรง โอ้ยแบบนี้ต้องเป็นเจ้าของแล้วไหมคะ ถ้าชอบนะคะก็รีบติดต่อมาได้เลยหรือว่ามาที่นี่นะคะ ที่โชว์รูมของเรามาชมรถจริงกันได้ค่ะ แต่ถ้าอยากรู้ว่าคันนี้เขามีออปชั่นอะไรนะคะ มาชมรีวิวกันค่ะ Mini Cooper S Hatch 3 Door ค่ะ คันนี้ภายนอกสีเทา Moonwalk Grey Metallic นะคะ แล้วก็ตัดด้วยสีดำสุดเท่เลยค่ะ ไฟหน้าโปรเจคเตอร์เลนแบบ LED ค่ะ มีไฟ Daytime Running Light และคันนี้เท่ด้วยโลโก้มินิสีดำ Piano Black ค่ะ รุ่นนี้บอกเลยว่าเล็กพริกขี้หนูค่ะ เพราะว่าเป็นรถเครื่องยนต์เบนซิน 4 สูบ 2,000 ซีซี 2.0 ลิตร Twin Power Turbo พละกำลังสูงสุดของรถเนี่ยอยู่ที่ 192 แรงม้าเลยล่ะค่ะ จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ Dual Clutch 7 จังหวะค่ะ เป็นรถขับเคลื่อนล้อหน้านะคะ ด้านข้างล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วค่ะ เป็นลายแบบ two-tone ด้วยนะคะ โดดเด่นเลย กระจกข้างทั้งสองข้างค่ะ สีดำ Piano Black ค่ะ บริเวณส่วนท้ายโดดเด่นด้วยไฟท้ายแบบ LED ลาย Union Jack ค่ะ โลโก้ด้านหลังนะคะ เป็นโลโก้มินิสีดำเงา Piano Black ด้านล่างค่ะ มาพร้อมกับท่อคู่นะคะ ดีไซน์แบบสปอร์ตเลย และมีกล้องหลังมาให้ด้วยค่ะ มาดูภายในห้องโดยสารของ MINI Cooper S Hatch คันนี้นะคะ จะเป็นโทนสีดำทั้งหมดเลย บริเวณแผงประตูนะคะ ก็จะมีการตัดด้วยสีดำเงา Piano Black นะคะ ตัวเบาะเนี่ยเป็นเบาะหนังนุ่มนะคะ นั่งสบายดีไซน์สปอร์ต พวงมาลัยหุ้มหนัง เป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ แล้วก็มี paddle shift ให้ด้วย จอค่ะเป็นจอเรือนไมล์แบบดิจิตอลนะคะ แสดงข้อมูลต่างๆ แล้วก็จะมีกราฟิกรูปรถมาให้นะคะ จะได้รู้ว่ารถเราเนี่ยมีประตูบานไหนเปิดอยู่บ้างนะคะ จอกลางค่ะ ค่อนข้างที่จะใหญ่แล้วก็มองข้อมูลต่างๆได้ง่ายนะคะ รองรับการ touch screen ค่ะ คันนี้นะคะ รองรับ Apple CarPlay นะคะ แล้วก็สามารถที่จะเชื่อมต่อบลูทูธได้นะคะ รองรับ USB ค่ะ แล้วก็ดู Navigation ได้ด้วยค่ะสำหรับ Driving Assistant ก็มีให้นะคะ จะเป็นโหมดช่วยเหลือนะคะ ในการขับขี่ช่วยในเรื่องของความปลอดภัยค่ะ มี 3 โหมดขับขี่ให้ได้เลือกนะคะ โหมด Green ค่ะ โหมด Mid ค่ะ และโหมด Sport ค่ะ ถ้าเราเปลี่ยนโหมดเนี่ย ตัวสีภายในรถนะคะ Ambient Light ก็จะปรับเปลี่ยนสีไปตามโหมดที่เราเลือกด้วยค่ะ บริเวณด้านบนหลังคาค่ะ มาพร้อมกับหลังคากระจกซันรูฟนะคะ โอ้โห มีให้นะคะถึง 2 ช่องเลยทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง เปิดชมวิวด้านนอกกันได้เลยค่ะ รถคันนี้รองรับผู้โดยสารด้านหลังด้วยนะคะ สามารถที่จะพาเพื่อนๆนั่งบริเวณด้านหลังได้นะคะ แล้วก็เลือกพับเบาะนะคะ เพื่อที่จะวางสัมภาระต่างๆ เพิ่มเติมได้ค่ะ และนี่นะคะก็คืออีกหนึ่งรุ่นนะคะที่อาอยากแนะนำเลยสำหรับ MINI Cooper S Hatch 3 Door นะคะ เพราะว่ารถคันนี้เนี่ยเขาไมล์หลักพันเท่านั้นเองคือได้ไปเนี่ยคุ้มมากๆเลยนะ เหมือนได้ขับรถใหม่อ่ะในราคาเพียงแค่ 2,50,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ มาดูรถจริงกันได้เลยค่ะ ที่นี่ Europa Motor Premium Selection ราชพฤกษ์ค่ะ รถจอดโชว์อยู่แล้วนะคะ เท่มากเลยสีเทาตัดกับสีดำนะ ใครที่ชอบรถสไตล์นี้นะคะ ถูกใจแน่นอน และหากคุณนะคะชอบรถมินิค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ทาง Facebook YouTube และ TikTok ค่ะ จะมีรถสวยๆ มาให้ได้ชมกันอีกนะคะ วันนี้อ้ายขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ